สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเช้าเช้านะครับผมไม่รู้เช้าหรือเปล่านะ แต่ว่าเมื่อคืนดูบอลแล้วน่าเสียดายแทนแฟนโปรตุเกสเนาะยิงชนเสายิงตรงตัวอยู่นั่นแหละ <laughs> วันนี้มีอีเวนต์ครับในเกมนะฮะก็มี Super Star Challenge นะครับผมคือเข้าไปเล่นกับบอทนะครับ แล้วก็ได้รางวัลเป็นบอลลุ้นตำนาน Legend Player ฟรี1ใบนะครับ ด่านแรกก็ทำ1ประตูกับบอท5ดาวนะครับ ด่านที่ 2 ก็ทำ2ประตูกับบอท6ดาวนะครับนี่ใครชอบสะสมตำนานจัดไปครับ ไม่ยากเลยนะฮะ เป็น worldwide นะครับ ไม่ใช่แค่ตำนานในยุโรปนะครับ ได้แค่ครั้งเดียวนะ อันนี้เป็นอีเวนท์ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับผม สำหรับแพ็ควันนี้นะครับ ก็ยังมี Box Doll นะครับวนมาอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ก็เคยมาแล้วนะครับ มาอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเกิดใครยังเปิดไม่ครบ หรือว่ายังขาดนักเตะในแพ็คนี้นะ เข้าไปตามล่ากันเลยนะครับผมนี่เป็นชุดเดิมวนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เบิร์กแคมเน็ตเวดกุลิต บิโล กาซิยาส เออร์วิน ฟิโก มัตเทอุส ปูโย ไบอัน ล็อบสัน มอริอันเตสนะครับ แล้วก็ล็อบบี้คีนนะ ทั้งหมด 12 คนนะครับ ถ้าเหมาแพ็กก็ 2,500,000 เหมือนเดิมนะครับ สำหรับไฮไลท์ในวันนี้นะครับผมก็เป็น Featured Player National Team Selection นะครับผมถือว่าเป็นการจับคู่กันที่ถูกคู่จริงๆนะ <laughs> ทีมชาติอังกฤษกับทีมชาติเยอรมัน โอ้โห เสียงผมยังแหบอยู่เลย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยว 2 ทีมนี้เจอกันคืนนี้นะครับ รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ สิงโตคำรามอังกฤษพบกับอินซีเล็กเยอรมัน <laughs> แล้ว Featured Player วันนี้ก็เป็น 2 ทีมนี้ โอ้ น่าดูชมเลยครับวันนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูใครน่าสนใจกันบ้างครับ แฮร์รี่เคนครับตัน 98 นะแฮร์รี่เคนน่าสนใจนะนี่เป็นร่างที่ตันมากที่สุดนะครับลาฮีมสเตอร์ลิงนะครับตัน 98 เหมือนกันไม่น่าเชื่อ <laughs> แม็กควาย 96 ซานโช 99 นี่ โอ้โห นี่แหละผมเล็งซานโชเลยเป้าหมายเบอร์ 1 พิกฟอร์ดนะครับ 94 ใครอีกทิปเบีย 95 นะครับเมสันเมาส์ร่างนี้ 97 นะครับมีร่างเชลซี 98 นะร่างนี้ 97 นะครับ และก่อนสุดท้ายดีแคไลซ์กับ 97 เท่ากันนะฮะ Destroyer ผมอยากได้เลยดีแคไลซ์นะ อยากลองเล่นดูนะครับผม ส่วนฝั่งอินซีเล็กเยอรมันนะครับ ใครบ้าง นอยเออร์ 96 นะครับ ประตู 96 เลยนะร่างนี้ คิมมิก 99 โอ้โหนี่อยากได้เบอร์ 1 เลยฝั่งเยอรมันนะ แล้วใครอีกโทนี่โครส 97 นะครับ โทนี่โครส 97 นะแวร์เนอร์ 97 นะครับ แวร์เนอร์ร่างนี้ 97 นะครับผม มาเทียส กินเตอร์ 95 ลูดิเกอร์ก็ 95 นะครับ แล้วก็เอมเรชาน 96 นะฮะ แล้วก็กุนโดกันร่างนี้ 95 นะครับผมมาเยอรมันก็น่าสนใจฮะนอยเออร์กับคิมมิกเนี่ยผมเลงอยู่นะครับ อ่ะ มาเริ่มต้นที่ทีมชาติอังกฤษก่อนนะครับผมเลงนี่เบอร์1ซานโชครับซานโชร่างนี้ 99 นะครับนี่ก็มีข่าวกับแมนยูยังปิดดีลไม่ได้สักทีนะครับ แล้วก็แฮร์รี่เคนก็อยากได้แฮร์รี่เคนก็มีข่าวกับแมนยูนะ <laughs> แล้วก็คนที่3ใครดีดีแคไลส์ดีแคไลส์นี่ก็มีข่าวกับแมนยูมีข่าวไปหมดอะแมนยูอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดผมเปิดได้3คนนี้นะแสดงว่า มาแมนยูแน่ <laughs> ลองดูซิ วัดดวงไปเลยอ่ะซานโชมาซานโชมาซานโชนี่โอกาสเยอะสุดนะตอนนี้นะปิดดีลซัมเมอร์นี้ถ้าปิดไม่ได้ก็คงไม่ได้เลยมั้งเป็นมหากาพย์ยิ่งใหญ่เลยอ่ะถ้าเปิดได้คือแมนยูนะ3คนนี้ <laughs> ลองเล่นดูลองเล่นดูคนแรกของทีมชาติอังกฤษครับ ฮึบเฮ้ย เท้าขวาสตั๊ดชมพูออกแดงๆเฮ้ยซานโชโอ้โหผมว่าปิดดีลได้แน่นอนครับแมนยูโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องนี่99นะร่างนี้อยากลองเล่นดูสุดๆโอเคเฮ้ยแสดงว่ามีลางว่าแมนยูจะปิดดีลได้ครับซานโชเล่นๆดูนะฮะขำๆนะครับทุกคนขำๆนะ <laughs> ถ้าเกิดผมเปิด3คนนี้ได้นะแสดงว่า คนไหนได้เปิดคนไหนได้แสดงว่ามาแมนยูได้ดี สนุกสนุกครับต่อไป ฝั่งเยอรมันครับนี่ผมอยากได้นอยเออร์กับคิมมิกมากกับเยอรมันนะ คิมมิกนี่99โอ้โหคือปลายภาคแล้วไงทุกคนเราอาจจะได้เล่น feature ไม่กี่เดือนนะ <laughs> เดี๋ยวก็จะกลายเป็น carry แล้วแต่ เล่นให้สนุกยันวันสุดท้ายอ่ะ นะผมมี600ทองพอดีลืมสังเกตนะผมมี600ทองพอดีคือเปิด6รอบคือหมดเกลี้ยงเลยหมดกระเป๋าขอคิมมิก ขอคิมมิกขอคิมมิก กับแวนเนอร์นอยเออร์3คนเนี้ยอะ หรือว่าโทนี่โคส เอาโคสด้วยดีไหมโทนี่โคส ก็น่าสนใจครับ มา ครั้งแรกขอคิมมิกก่อนเลย คิมมิกคิมมิก นอยเออร์ก็96นะร่างนี้ ค่าพลังประตูเนี่ย99หมดเลยนะ5อย่างเท้าขวาเท้าขวาเอ้ยมัน stat เหมือนกันเลย โอ้โหพี่เท่ฮะพี่เท่เอมเรชาน แต่เอมเรชานเนี่ยหล่อเท่ดีนะเข้มๆแล้วแบบทรงผมเนี่ยแบบใส่แว็กเนาะ <laughs> ใส่เจลใส่แว็กเนี่ยโอ้โหอย่างเท่เลยตั้งแต่อยู่ลิเวอร์พูลแล้ว เอมเรชานครับคนแรก มากลับมาที่อังกฤษครับมาลุ้นดูว่าแมนยูจะได้ใครเพิ่มนอกจากซานโช <laughs> จะได้แฮร์รี่เคนกับดีแคนไลซ์หรือไม่ ในซัมเมอร์นี้ฮะ ถ้าเกิดผมเปิดได้เนี่ยแสดงว่าแมนยูน่าจะปิดดีลได้ <laughs> เล่นขำๆนะไม่ได้เกี่ยวกันหรอกแต่ว่าสนุกสนุกขำๆครับคนที่สองครับแฮร์รี่เคนมา ดีแคนไลซ์มาสองคนนี้ อาชึบเท้าขวา stat เหมือนกันอีกอะ ใครเอ่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหทิปเปีย โอ้ทิปเปียจริงๆทิปเปียก็มีข่าวกับแมนยูปะ มีข่าวไปหมดอะตอนนี้ <laughs> จะเอามาแทนวันวิซาก้าเหรอ <laughs> ข่าวแบบบางๆนิดนึงข่าวบางๆนะหรือว่าจะได้ทิปเปียด้วยเพราะผมเปิดได้แบบนี้ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อ่ะเยอรมันคิมมิกมาหน่อยคิมมิกมาหน่อย99นะคิมมิกนะ โอ้โหนี่ สารภาพว่ายังไม่ได้อาบน้ำนะอัดคลิปตอนนี้ <laughs> เสียงยังแหบอยู่เลย เฮ้ย เท้าขวา เฮ้ยเฮ้ยพี่หล่อมาอีกแล้วพี่หล่อ โอ้โหชมหน่อยนี่มาอีกแล้วพี่ชานแต่แกหล่อจริงนะหล่อเข้มถ้าผมเป็นผู้หญิงผมก็อยากหาผู้ชายแบบเนี้ย <laughs> ชอบทรงผมแบบใส่เยลอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหแต่ว่าได้ซ้ำว่ะกลับมาที่อังกฤษครับแมนยูจะได้แฮร์รี่เคนหรือว่าดีแคนไลซ์หรือไม่ อยู่กับผมแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อย่าหมั่นไส้ผมนะขออภัยด้วยนะครับ ผมอยากพยายามกระตุ้นตัวเองให้ตื่นไวๆครับตอนนี้ยังสลุมสลืออยู่เลยดูโปรตุเกสเมื่อคืน มาครั้งสุดท้ายครับครั้งสุดท้าย แฮร์รี่เคนมาฮึบโอ้โหพิกฟอร์ด ไม่เอาไม่เอาพิกฟอร์ดไม่เอาประตูไม่เอาแล้วโอ้โห สรุปว่าซัมเมอร์นี้นะฮะแมนยูจะได้ซานโชแค่คนเดียวนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะฮะ <laughs> แต่ทิปเปียนี่ไม่เกี่ยวมั้ง <laughs> มีข่าวนิดเดียว แต่เผลอๆอาจจะได้มาได้ก็ได้นะทิปเปียแต่ซานโชผมว่าโอกาสสูงนะถ้าไม่ได้ปีนี้ไม่ได้ซัมเมอร์นี้ก็คงไม่ได้เลยอ่ะเป็นมหากาพย์ไปเลยอ่ะครั้งสุดท้ายครับยังเปิดได้หมดฮะ <laughs> คิมมิกผมยังไม่ได้คิมมิกมาให้พี่หน่อยน้อง มาให้พี่หน่อยฮะ คืนนี้ใครจะชนะไม่รู้แต่ขอคิมมิกก่อน คิมมิกมา99ฮึบเฮ้ยสตั๊ดสีนี้อีกแล้ว เฮ้ย แฮตทริกพี่หล่อ โอ้โห แฮตทริกพี่หล่อครับชมหน่อยมาเบิ้ล3รอบเลย โอ้โห เอมเรชานครับเฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นสกอร์คืนนี้เหรอ ผมได้เอมเรชาน3คนถือว่าแฮตทริก3ประตู แล้วตอนนี้ทองผมเหลือ0หรือว่าเยอรมันจะชนะอังกฤษ 3-0 เฮ้ย เดี๋ยวรอดูคืนนี้ครับรอดูคืนนี้ โอ้โหขำๆนะทุกคนนะขำๆนะใครเป็นแฟนเยอรมันก็อย่าด่าผมใครเป็นแฟนอังกฤษก็อย่าด่าผมใครเป็นแฟน ทีมอื่นที่ไม่ใช่แมนยูก็อย่าด่าผมนะฮะผมอาจจะเวอร์ไปนิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครเปิดได้นักเตะตัวที่ต้องการหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะฮะอยากจะให้รีวิวคนไหนสามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ